สวยอะเนี่ยซื้อจากไหนอะ
แถวนี้นะฮะ
อืม เออนี่บิวน้องเธอเขาไม่ทำงานทำการอะไรเหรอเห็นจบมาตั้งหลายปีแล้วอะ
น้องฉันจบบัญชีมา ทำงานได้ไม่กี่เดือนก็ลาออก เห็นบอกว่าจะมาปลูกต้นไม้ขาย
ฮะ ปลูกต้นไม้ขายเนี่ยนะ ว่าจะไปพอกินได้ไงล่ะเนี่ย
ก็เห็นเขาอยากทำ ก็เลยลองทำดู
เฮ้ย ฉันละเสียดายใบปริญญาน้องเธอจริงๆแทนที่จะไปหางานดีๆทำเอาจริงๆนะบิวฉันน่ะไม่ได้อยากจะว่าน้องเธอหรอกนะ ถ้าอยากจะทำงานปลูกต้นไม้ทำไร่ทำสวนน่ะ ไม่ต้องเรียนจบถึงปริญญาตรีก็ได้ เรียนจบแค่ป.6 อ่ะก็ทำได้แล้วไอ้งานพวกเนี้ย
เธอก็ว่าเกินไป
เอ้าจริงๆนะ จะเรียนให้เปลืองตังค์ทำไมค่าหอค่าเทอมก็ตั้งหลายแสนโอ้ยฉันละไม่เข้าใจน้องเธอเลยจริงๆอ่ะ ฉันไปก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะนุ้ย
เฮ้ย ต้นไม้ฉัน อุตส่าห์ซื้อมาต้องแพงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กุหลาบหิน ตายหมดเลยอ่ะ เฮ้ย
ขายต้นไม้ยังไงคะ มีแต่ต้นเป็นโรคไม่ซื้อแล้วร้านเนี้ย
เฮ้ย
ส่งมาได้ยังไง ต้นไม้เป็นโรคแบบเนี้ย ต้นไม้ร้านนี้อย่าซื้อนะ ซื้อมาแล้วก็ตาย
ขนส่งช้ามาก รอของเป็นอาทิตย์อาทิตย์
อ๋อมีคนมาหา
นี่ของคุณ ของไม่ดีคุณเอามาขายทำไมอ่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ของเอาของห่วยมาขายแย่มากเลยนะคุณอ่ะ เอาคืนไป ขายของแบบนี้เลิกขายดีกว่า
ถ้าอยากจะทำงานปลูกต้นไม้ทำไร่ทำสวนน่ะ ไม่ต้องเรียนจบถึงปริญญาตรีก็ได้
ต้นไม้ร้านนี้อย่าซื้อนะ ซื้อมาแล้วก็ตาย
เอาต้นไม้เป็นโรคมาขายเหรอฮะ
เอาคืนไป ขายของแบบนี้เลิกขายดีกว่า เลิกขายดีกว่า ขายดีกว่า
นี่จ้ะแม่ แม่จ๊ะ ทำไมแม่ถึงชอบต้นไม้พวกนี้จังเลยอะจ๊ะ หนูเห็นแม่ดูแลมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
ก็เพราะแม่ได้มันมาจากพ่อของลูกไงล่ะ ทุกครั้งที่แม่เห็นต้นไม้พวกนี้นะ แม่รู้สึกว่าพ่ออยู่ใกล้เราตลอดเลยลูก ถ้าแม่ไม่อยู่ แม่ฝากดูแลพวกมันด้วยนะ
พี่คะ ต้นไม้มีอาการเป็นแบบนี้ต้องทำยังไงอะคะ
อาการแย่เลยนะเนี่ย แต่พอมีวิธี
จริงเหรอคะ
พอมีวิธีแก้
ต้นไม้สวยมากครับ
รีวิว5ดาวเลยค่ะ ร้านนี้ดี
สั่งเพิ่ม10ต้นค่ะแม่ค้า นี่ค่ะต้นไม้ที่พี่สั่ง
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขอบคุณครับ
พลอยพลอย ได้ข่าวว่าพลอยขายต้นไม้ได้เดือนละหลายแสนเลยเหรอ เออ พอดีพี่อ่ะอยากจะขายที่ดินน่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันไม่มีใครรับซื้อเลยอ่ะ พลอยพอจะช่วยพี่หน่อยได้ไหม
อืมเราจะทำโรงเรือนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืม ก็ได้จ้ะ
จริงเหรอ ขอบใจนะ